ถึงแม้คุณจะชนะได้แต่เขาลงมาเขาก็ด่าคุณน่ะถอยข้างเชือกหนีปูเลงปูเลงไม่ออกอาวุธแบบนี้แน่นอนสังคมไม่ยอมรับอยู่แล้ว ถ้าในภาพความเป็นจริงผมว่าค่านิยมมันเปลี่ยนไปอะเนาะถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปเมื่อสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมวยฝีมือทั้งหมดเช่นพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณนะพี่ชัยแสนชัยฉัตรชัยไผ่สีทองที่เป็นยอดฝีมือนะมีโอ้โหอีกหลายต่อหลายคนที่ขึ้นมาเป็นแถวหน้าด้วยการใช้ฝีมือตัวเองแต่การที่เป็นมวยฝีมือในยุคนั้นเนี่ยต้องเก่งจริงการที่จะพิสูจน์ว่าคุณเก่งจริงหรือไม่นั่นหมายความว่าคุณต้องชกนักมวยข้ามเวทสมมุติคุณต่อยอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์แต่คุณไปชนะนักมวยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ได้นั่นแหละคือการยอมรับว่านั่นคือยอดมวยไทยแต่ในปัจจุบันเนี่ยค่านิยมมันก็เปลี่ยนไปเนื่องจากคนดูกีฬาเนี่ยเขาเสพกีฬาเป็นเรื่องของความมันความสะใจความระทึกใจมันเลยทำให้นักมวยฝีมือก็จะค่อยๆหายไปหายไปหายไปเรื่อยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินเอาว่าส่วนใหญ่แล้วกันเป็นมวยฝีมือยกตัวอย่างอย่างเช่นขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยอ่านี่ก็ฝีมือเพชรศิลาอย่างเงี้ยมวยฝีมือแสงมณีอ่านี่ก็ฝีมือจะมีมวยบูก็อยู่ไม่กี่คนก็ยังมีอาจเจริญสุขใช่ไหมเพชรเดชเดชเพชรที่เราอยากจะอธิบายให้ทุกคนได้เห็นภาพก็คือว่าเราต้องวาง balance ของนักมวยกันให้ถูกต้องก่อนมวยฝีมือเองก็มีเสน่ห์ในแบบของมวยฝีมือแต่ที่เขาถูกสังคมใช้คำว่ารังเกียจแล้วกันนะเนาะก็คือประเภทที่ไม่ออกอาวุธอยู่แต่ข้างเชือกห้ายกเตะไปถึงสิบทีแล้วก็ชนะอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่สังคมสมัยนี้เขาไม่ยอมรับซึ่งถามว่าวิธีการชกแบบนี้ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดมันคือการเอาตัวรอดอะนะแต่ในความเป็นจริงภาพของคนดูภาพของความ entertain เนี่ยมันจะขาดหายไปก็ยังยืนยันว่ามวยฝีมือยังไม่ได้สูญพันธุ์ยังไม่ได้หมดไปซะทีเดียวแต่มวยฝีมือในยุคนี้เป็นมวยฝีมือแบบไฮบริดคือผสมผสานได้ทั้งรุกได้ทั้งรับอย่างขุนศึกเล็กเห็นไหมขุนศึกน้อยอย่างเงี้ยจะแพ้จะแพ้มีลูกเตะกันคอมีลูกอะไรที่เป็นทีเด็ดอ่ะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่น่ายกย่องและอยากให้นักมวยคนอื่นๆได้ทำตาม
ต้องทำให้เห็น
ใช่คือเรียกว่ามวยฝีมือแต่มีทีเด็ดไม่ใช่มวยฝีมือประเภทที่ถอยข้างเชือกหนีปูเลงปูเลงไม่ออกอาวุธแบบนี้แน่นอนสังคมไม่ยอมรับอยู่แล้วถึงแม้คุณจะชนะได้แต่เขาลงมาเขาก็ด่าคุณน่ะแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงแล้วคุณเป็นมวยฝีมือประเภทที่เดินได้ถอยได้มีทีเด็ดมีหมัดมีอาวุธพิเศษที่คนคาดไม่ถึงว่าจะมีลูกแบบนี้ผมเชื่อว่ามันยังอยู่ได้ยังอยู่ได้อีกยาวไกลเลยสำหรับความเป็นนักมวยฝีมือของยุคปัจจุบันครับ